สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ไก่จ๋าสล็อตนะครับอ้าววันนี้จะมาเล่นเกมเปาบุ้นจิ้นเองครับ ของ slot joker นะครับอืมดูค่ายดีๆนะครับ <laughs> ก็วันนี้มากับงบ สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาทถ้วนนะครับอ้าวมีจุดห้านะครับ ไม่ใช่ถ้วน <laughs> ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับสำหรับเกมนี้นะครับ signature ของเกมนี้คือ Y ครับติดตามดูกันได้เลยนะครับว่า Y ที่ผมบอกนั้นมันจะมีดียังไงนะครับอืมก็ตั้งใจจะมาเริ่มที่ bet สิบห้า บาทนะครับ วันนี้นะครับเบาๆครับเบาๆอ่านี่ครับ อันนี้คือ Y ปกตินะครับ เป็น Y ปกติ ย้ำว่า Y ปกตินะครับก็เดี๋ยวดูครับ กับงบ สามร้อย นะครับ bet สิบห้า บาทยาวๆนะครับอ่าค่อนข้างที่จะเงียบครับ ไม่เป็นไรครับ กดเรื่อยๆครับ ชิวๆสิวๆนะครับ <laughs> อ่าวายมาแล้วครับวายยาวที่ผมบอกครับนี่ครับอืมท่านเปามาครับ ก็แจกกันไปนะครับ เสียดายนะครับ ตัวแจกไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันอ้าวมาแล้วครับ ช่องสองครับ พับเข้าให้โอ้ยไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เสียดายแต่ว่าผมบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ signature มันคือ Y ตัวเมื่อกี้เลยครับ ถ้ามันเข้าช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะครับ ผมบอกเลยว่า ปังปังปังครับ แตกกระจุยครับ อืมตอนนี้ครับเริ่มถือว่าสวยอยู่ครับ มาเรื่อยๆครับ มาแทบทุกตาเลยดูดินะครับ เป็น signature ของเกมนี้จริงๆครับ คือคุณไม่ต้องไปลุ้น free game นะครับ ไม่ต้องไปลุ้นโบนัสเกมนะครับ คุณลุ้นแค่วายยาวๆแบบนี้ครับ เนี่ยมาแล้วครับ พับเข้าให้เรียบร้อยครับ พูดไม่ทันขาดคำนี่ครับ ผมบอกเลยครับว่าอิ่มครับ ดอกเดียวก็อิ่มครับ นี่ครับ ผมหยุดเล่นเลยก็ได้นะครับสำหรับตานี้นะ ทุนสามร้อยบวกมาสองร้อยกว่าบาทนี่คือ ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆครับ ไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะครับสำหรับใครที่ <laughs> พอแล้วพอใจแล้วนะครับ ส่วนตัวผมก็พอใจนะครับ แต่ว่ามันมันเร็วไปหน่อยครับ ขออีกนิดนะครับ อยากได้สักสามร้อยนะครับฝากสามร้อยบวกสามร้อยก็เป็นหกร้อยนะครับ ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ วันหนึ่งนะได้ค่าข้าวนะครับ กินข้าวสบายใจนะครับอ้าวเดี๋ยวต่อกันอีกนิดครับ กับ bet สิบห้าบาท ยังอยู่ที่ bet สิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้นะ โอ้ย ขอหน่อยนะครับ ท่านเปานะครับอุ้ยนะครับไอตัวนี้นะครับ แจกหนักครับ ถ้ามีวายเข้ามาช่วยนะครับ ผมบอกเลยว่า ปังปังปังนะครับ โอ้ยิงกันเป็นปืนกลเลยครับสามปังไม่พอนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกครับทัวเขาให้ครับยังถือว่าได้อยู่ครับ อ่า เดี๋ยวเพิ่มเป็น bet ยี่สิบดูครับ แล้วก็ turbo mode ด้วยนะครับ อืม ส่วน free game นะครับ free game เกมนี้นะครับ ลืมบอกไปเลยนะครับ สังเกตดูที่แถวบนสุดนะครับ มันจะมีประตูนะครับ ลักษณะเป็นเหมือนประตูนะ ประตูเป็นคู่เป็นคู่ห้าช่องอย่างนี้ครับ ก็คือต้องได้หัวของอ่าสิงห์ทองนะครับ ต้องได้หัวสิงห์ทองครบทุกห้าช่องนะครับ มันถึงจะเข้า free game นะครับ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับสำหรับ free game เกมนี้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะครับ ผมเคยได้อยู่นะ แต่ว่าต้องอาศัยกดกดนานๆหน่อยนะครับ ก็หลักๆแล้วที่ผมจะบอกก็คือว่าคุณไม่ต้องไปลุ้นมันหรอกครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะสำหรับ free game เกมนี้ก็คือสนใจแค่วายครับ วายพิเศษวายยาวเป็นดาบของท่านเปานะครับ ขอแค่เข้าช่องไหนก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สามครับมาเหอะครับ บอกเลยครับว่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงครับอุ้ยโอ้โหโอกาสน้อยนะครับที่จะเข้าสองช่องสุดท้ายแล้วมันจะได้เยอะขนาดนี้ครับ สามร้อยสี่สิบหวานเจี๊ยบครับ สวยครับ โชคดีก็คือช่องสองช่องสามมันเป็น วาย อยู่แล้วครับ แล้วช่องสองช่องสุดท้ายเป็น วาย ยาวอีกครับ มันก็เลยได้นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยครับ signature ของเกมนี้เด็ดจริงๆครับ วาย ยาวดาบท่านเปานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำเกมนี้เข้ามาด้วยนะครับแม่งเด็ดจริงครับ ไปอยู่ไหนมานะครับ เพิ่งเคยเล่นนะ <laughs> นะไปกดโลมาตั้งนานนะครับ อ้าว เป็นไรไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะคนเล่นเยอะครับ ถ้าอาการแบบนี้นะ ไม่ก็เป็นที่อินเทอร์เน็ตของผมนี่แหละนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวมาครับ กลับมาที่ bet สองจุดห้า นะครับ สิวๆนะครับ ตอนนี้ก็ตามเป้าแล้วครับ งบ สามร้อย บวกมา สามร้อย เกือบเกือบสี่ร้อยนะครับ จริงๆผมว่าจะถอนแล้วแต่ขอกดเล่นอีกนิดนึงครับ ขอลุ้น free game หน่อยนะครับ อยาก เอ่อ อยากจะสัมผัส free game อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อืม อืม เงียบๆครับ แต่ยังได้อยู่นะครับ bet สองจุดห้า นะครับ ตอนนี้ครับ อันนี้คือกดขำๆครับ ลุ้น free game อย่างเดียวครับ อยาก อยากได้ free game นะครับ ตอนนี้นะครับ อุ้ยท่านเปามาให้อีกครับ โอ้โห สามสิบ บาทครับ ถือว่าได้เยอะนะครับ bet สองจุดห้า ได้ สามสิบ กว่าบาทเนี่ย ปั๊บ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับ ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วนะครับ ก็มีเทคนิคดีๆอะไรอยากจะแชร์ผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปถัดไปนะครับ เอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ เอามาแบ่งปันนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นทางบ้านรีวิวมานะครับ บอกว่า bet สิบห้า บาทนะครับ ผมก็อ่ะกดให้ดูครับ มันก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็ดูกันเองครับ อืม เกมไหนดีผมบอกดีนะครับ เกมไหนมันแย่ผมก็ด่ามันครับ ไม่ได้อวยจนไส้แตกนะครับ เกมนี้ก็ เต็มห้าผมให้ สี่จุดห้า ดาวเลยครับ ขอหักครึ่งดาวนะครับ free game มันเข้ายากไปหน่อยนะครับ อืม แต่ว่าโดยรวมนะครับถือว่าเด็ดมากครับสำหรับวายเกมนี้นะครับ มาแทบจะทุกตาเลยครับดูเอาครับ เกมอื่นนี่ผมบอกเลยนะครับ มาโอ้โห น้ำตากระเด็นนะครับ กว่าจะมีวายกว่าจะได้เชื่อม กว่าจะได้เป็นตัวแตกใหญ่ๆนะครับแต่เกมนี้ผมบอกเลยว่า ลบ ลบทุกคำสบประมาทของการแตกยากของวายครับ เกมนี้เข้าง่ายครับ อืม เด็ดจริงครับ โอ้โหวายอุ้ยช่องสามมางี้ ได้อยู่ครับ แต่ว่าตัวเชื่อมไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เออ สองจุดห้านะครับ แสดงว่า bet สิบห้าเนี่ยน่าจะเข้าดีกว่าครับ อันนี้ สองจุดห้า ไม่ค่อยเข้านะ bet สิบห้า น่าจะเข้าง่ายกว่าจริงๆครับ อันนี้กดมาหลายครั้งแล้วนะเนี่ย ก็ยังอยู่ที่เจ็ดร้อยครับ ก็ผมว่าจะพอแล้วแหละครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไปไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ก็ได้กำไรมาประมาณสี่ร้อยบาทนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับ channel ไก่จ๋าสล็อตนะครับ แล้วก็เกมเปาบุ้นจิ้นของทางค่าย joker นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะลองค่ายที่ผมเล่นก็เดี๋ยวดูที่ description ข้างล่างเลยเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้แล้วกัน แล้วก็ใครมีเทคนิคดีๆ อย่าลืมแชร์ผมได้นะครับ แชร์ผมไว้ที่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม